สวัสดีนะครับ ผม ช่างเสนะครับ อิสรภาพนะครับ คนทำมาหากินนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับรีวิวกระบอกนี้นะครับ รีวิวกระบอกนี้ครับเป็นท้ายประดู่นะครับรางอลูมิเนียมครับไกสองนกครับ นะครับ ไกสองนกครับ นะครับ นะครับ safe นะครับ ยิงกด safe นะครับกด safe ไม่ลั่นนะครับกด safe ยิงนะครับไกสองนกใส่ลูกง่ายครับ ใส่ลูกง่ายครับเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ มันจะย้อนแสงแป๊บนึงครับสักครู่ครับ รูรับแสงเยอะเกิน เป็นรางอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ ลดน้ำหนักหน้านะครับ ทำไมมันแสงมันเยอะยังวะ รูรับแสงมันเยอะ นี่ครับรางอลูมิเนียมลดน้ำหนักหน้านะครับ ครับเจาะลดน้ำหนักหน้าปีก roller นะครับ ตัวนี้เป็นรางตันนะครับ เป็นรางตันนะครับผมเนี่ยรางตันนะครับ ตัวนี้เป็นปีก50เซนนะครับ roller อลูมิเนียมนะครับครอบ roller เป็นสแตนเลสนะครับ ครอบเป็นสแตนเลส ลูกมิเนียมขาจับท่อเป็นสแตนเลสสเปคนี้นะครับ จะให้ดูนะครับ นี่ครับ ความยาวหัวท้ายจะอยู่ที่168นะครับหรือ170ประมาณนี้นะครับ ยางตึงๆครับปีก50นะครับ ปีก50เซนนะครับ ปีก50เซนเสริมยางด้านข้างนะครับ3เส้นนะครับ เสริมยางด้านข้าง3เส้นเป็น4เส้นนะครับยิงขี้แตกขี้แตนเลยนะพี่นะ ครับเป็น4เส้น นะครับโคตรโหด ครับอย่างโหดเลย นะครับถ้าชอบโหดๆจัดไปเลย4เส้นนะครับเพราะว่าใส่ได้4เส้นรางนี้รับน้ำหนักได้อยู่แล้วนะครับรางตัน ราคานะครับราคาตัวนี้นะครับ 3,300 บาทนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับที่พูดนะครับ ราคา 3,300 บาทนะครับ เป็นปีกค้างคาวนะครับ ติด roller นะครับติด roller นี้บวก350 บาทนะครับ ค่าส่ง200นะครับ ครับผม ตัวนี้ ถ้าเป็นปีกค้างคาวนะครับราคา 3,500 เอ้ย 3,300นะครับบวกค่าส่ง200ก็เป็น 3,500นะครับราคารวมส่งนะครับพร้อมยิงเลยนะครับ มีลูกดอกแถมให้3ลูกนะครับยาง1คู่นะครับแล้วก็สาย PE กระบอกหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมา test ให้ดูเลยนะครับ สเปคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะนี่ ความเงาไม่ต้องห่วงนะครับเงาตาแตกนะครับหมดแลกเกอร์ไปเป็นปี๊บนะครับเป็นไม้ประดู่ นะครับตัวนี้เป็นของคุณสำราญนะครับ กรงไกสแตนเลส ไกสแตนเลส2นก นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดูเลย นะครับจะยิงขวด นี่ นู่นนะครับระยะนี้จากที่ผมยืนประมาณ7เมตรนะครับ กระป๋องประมาณ7เมตรนะครับเดี๋ยวมัน test ให้ดูครับ วันนี้มีเวลาน้อยจะค่ำแล้ว
ค่ะมึงอย่าเดี๋ยวกูจะเขา แล้วโฆษณาจะบอก
ครับ ไก่สองนกใส่ลูกง่ายครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีใส่ลูกนะครับไก่สองนกนะครับ ไก่สองนกวิธีใส่ นี่ สมมติเราเอาลูกมาวางนะครับ ลูกวาง ปึ๊บครับ ดันลูกเข้าเลยนะครับดันลูกเข้านะครับแล้วก็กดนกนะครับนี่กดนี่ ปึ๊บครับนี่มันดึงลูกมาล็อกแล้วนะครับนี่ ล็อกแล้วนะครับขึ้นยางได้เลยนะครับ safe ไม่มีลั่นยิงนะครับกด safe ยิงนะครับนี่ ไก่สองนกก็คือดันลูกมาชิดปุ๊บกดนกปุ๊บล็อกเลยนะครับหรืออีกวิธีก็คือดันลูกเข้าไปเลยนะครับ มันก็ล็อกแล้วนะครับนี่มันใส่ได้สองแบบนะครับใส่ลูกง่ายนะครับลูกชิดกดนกนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูครับ ตัวนี้ปีก roller นะครับจะอยู่ที่ราคา 3,600 นะครับ 3,650 บาทนะครับติด roller นะครับ แล้วก็มีค่าส่ง200นะครับ แต่ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ 3,300 นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะยิงขวดน้ำนะครับตัวฝั่ง ใสๆนะตัวใสๆนะเพราะว่าผมเปิดกล้องหน้ามันสลับข้างกันนะครับ ตัวนี้ช่วงชัก80นะครับ80นี่คือจากหน้าปีกนะครับจากหน้าปีกมาหน้ากล่องเนี่ยครับ80นะครับกดเนี่ย safe ไว้นะครับกดนะครับ ไม่มีลั่นนะครับ นะครับเหนียว ไม่ลั่นนะครับ safe ไว้ กด safe นะครับ safe ระยะก็ประมาณ7เมตรนะครับ ยิงครั้งแรกไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ โอ้ย
จัง
ไม่เหลือ เป็นปลาได้กินนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูครับ
เดี๋ยวกินให้ดู
<laughs> นี่แหละจะกินให้ดู
กินให้ดู
นะครับเป็นปลาไม่เหลือครับระยะ 7-8 เมตร รับประกัน ทะลุทะลวงนะครับ แม่นยังกระจับวางนะครับ
แม่นเหมือนกับจับหางยิงแน่นบอก แม่นเหมือนจับหางยิงเลยดอกแม่มึงก็ได้ แม่นมันจับหางยิง
นะครับ ผมเล่นกลางขวดนะครับ นี่ เล่นกลางขวดเลยเข้ากลางขวดทะลุนะครับไปนู่นนะครับ ผมอย่าลืมนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องช่างเสนะครับ ช่างเสอิสระภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับผม ถ้าเป็นชื่ออื่น มันเป็นช่องเก่าผมเข้าไม่ได้นะครับผมไม่ได้ลงคลิปแล้วช่องเก่า นะครับผมจะลงแต่ช่องนี้นะครับช่องช่างเสนะครับอิสระภาพนะครับคนทำมาหากินนะครับ Facebook นะครับถ้าใครสนใจอยากได้นะ Facebook อิสระภาพนะครับหรือเป็นเบอร์โทร 098 625 3806 นะครับ เบอร์โทรกับ ID Line อันเดียวกันนะครับโทรมาได้เลยหรือจะไลน์มาได้เลยนะครับ อันเดียวกันเลยนะครับผม จะโทรหรือจะไลน์มานะครับได้นะครับหรือจะทักเฟซมาได้เลยนะครับ ผม ถ้าจะเป็นรางไม้นะครับถ้าเป็นรางไม้จะอยู่ที่ราคา 2,500 นะครับ ถ้าเป็นรางไม้เลย 2,500 พร้อมยิงค่าส่ง200เหมือนกันนะครับ นะครับ ถ้าเป็นรางไม้ ก็ 2,500 ตัวนี้เลย 3,300 เอ้ย 3,650 บาทนะครับปีก roller นะปีก roller 50 เซนตัวนี้ นะครับเสริมยางด้านข้าง3เส้นนะครับยิงขี้แตกขี้แตนเลยนะครับดีนะ ต้องห่วง นะครับไกสองนกใส่ลูกง่ายเป็นไกช่างเอกนครปฐมตัวนี้นะ ไกตัวนี้เป็นไกช่างเอก นะครับ ผมขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ